ผู้ห่อนยาวด้วยเดนน
หอนยาว
เกือบสุดเกียร์เนาะ
อ่าปล่อยพวกหอน
เออ
เลยยังไม่หมดนะนี่
นู่นอ่ะ ยังไม่หมดอ่ะ
มีมา
โอ้โห งานนี้ครับ ไปด้วยวะ ไปด้วยได้ไหม ครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับไป เดี๋ยวพาขึ้นน้องมะนาวหน่อยเฮ้ยน้องมะนาวฉันน้องมาขาว ไปด้วย ว้า
ฮะ
เลย
อะไร
ตามเลย
เออเบาดีพุ่งดีเลย
จานโหนลองขับน้องมาขาว
แล้วเบาอยู่
เบาจังเลย
ขับสบาย
อือหือ
ขาคนสูงเนี่ย
สูงปล่อยหมดอ่ะ
ว้า
ไม่เป็นหรอกขาสูงอะ
ขับไม่เป็นเลยอ่ะ อ่า ผู้หอนดีมากเลยนะนนท์นะ
แบบนี้มันต้องขับแบบหนักๆค่อยๆกดเอาเรามันจะถีบ พวงมาลัยดึงนนดึงซ้ายเนาะ
ดึง
ไม่ดึงไม่แรง
แล้วเวลาถึงประมาณหกมันบางทีมันสั่นรถเบา
แก้หาได้แล้ว
สั่นขึ้นสั่นลงนะ
เหมือนมันเป็นอะไรเป็นกับ ลูกปืนหรือว่าเป็นกับอะไรไม่รู้ แต่ไม่น่าเป็นกับคันส่งเพราะว่า มันแน่น
ตั้งศูนย์ใหม่
ตามตามสูตร
อืม
ตกแค่แล้ววะ ต้องเก็บงานไม่ทันแล้ว
ฮะ อู้ฝนครับมาแล้ว ถูกใจน้องนนท์มากครับ
นู่นนู่นตกแล้วเนาะ
แล้วเอามาตกกันเนี่ยเก็บงานเก็บงานไม่ได้เลยเนี่ย
ถูกใจไหมนนท์ ถูกใจเลยนะ เยี่ย ประหยัดน้ำมันก็เดิมไหม
ดึงมากเลยข้างซ้ายหลุดดึงอย่างแรง
เดี๋ยว ไม่ประหยัดหรอกวันกินน้ำมันอ่ะวันเนี้ย
ประหยัด เหรอ
จะหมดแล้วเดี๋ยว
อ่า อ่าพอนู่นแหละให้จานโอเป็นคนขับมัน ไม่รู้เป็นหรือเปล่าวะเนาะ
ไม่เป็นหรอก
ขับรถไถเขาให้ขับแต่รถไถ หอนดีมากเลย ปิ้วสุดเสียบอยไปก่อนเขาเลยอะ ให้ตายเถอะ
ไม่ค่อยหลบเลยเลยวะ
ฮะ
ขับรถไม่ค่อยหลบ
เสียบอยอะ
นั่นแหละไม่หรอก
ถูกใจน้องนนท์เลยครับโอ้โหเสียงหวาน เสียงหวานมาก แสดงนึกว่านี่มันก็หอนยาวเลยเนาะ
แฮไม่ได้ใส่เทอร์โบคู่เนี่ยเนี่ย
ฮะ
ใส่เทอร์โบคู่
ใส่เทอร์โบคู่อีก
เออจัดเลยไหมนนท์นะ
โอ้โห เอาไหม
เทอร์โบคู่แม่งเลย
โอ้ตาย
โอ้แค่นี้ก็พอแล้ว
โบเดียวยังโดนด่าเลย
เออ โบเดียวยังขนาดนี้เลย
เอ้ยสายว่าง มาว่า โบคู่อยู่ขนาดไหนไม่ใช่โบคู่ใส่อินเตอร์สองอันบอก
ลุบ ปุ๊บ ลุบ <laughs>
<laughs> แต่เมื่อคืนอ้ายพูดความจริงเมื่อคืนผมถามช่างที่มาซ่อมอ่ะซ่อมลายแล้วบอกว่าถ้ารถไม่มีเทอร์โบมาแล้วเป็นเครื่องธรรมดาจำเป็นต้องใส่อินเตอร์ไหมก็ถามช่างบอกว่าไม่จำเป็นเพราะว่าถ้าใส่อินเตอร์แรงอัดมันจะเยอะกว่าเดิมเป็นมีผลให้ลูกสูบเสียได้
อืม
ลูกสูบเป็นเหล็ก
รถลากไม้
แต่กอโบก็ไม่มีไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าถ้าเราตั้งบูทน้อยอ่ะมันจะไม่มีปัญหา
อืม อันนี้ อันนี้ถึงยี่สิบไหม
ไม่ยังไม่เหยียบถึงเลยเหยียบถึงแค่สิบห้า
ยังยังยังเหยียบ
เฮ้ยน้ำเข้าเว้ย
ถึงแค่สิบห้าโอ้โอ้น้ำเต็มเลยอ่ะ
โอ้น้ำเต็มเลย
น้ำเต็มวัดบูธเลยอ่ะ
มันทำไมมันต้องมีน้ำอ่ะพี่
เออทำไมต้องมีน้ำ
มันเป็นน้ำมันดิเป็นน้ำมัน
ฮะ ทำไมอ่ะ
เหมือนว่าน้ำมันมันไปหล่อเลี้ยงแกนด้านในมันหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ชนเลยถังขยะ
นิดเดียว จาหนูเจ้าจะเก็บงานทันวะนี่ฝนมาแล้ว
แม่เองก็ไปเก็บ
วาย
พี่ขับรถไถไม่เก่ง
เย่
เก็บงานไม่ค่อยเก่งหรอก
ความร้อนปกติครับ
ขึ้นขนาดเนี้ย
สบายสบาย
นอกจากตอนยังไม่ทำขนาด
เองต้องไปเจาะนั่นใช่ไหม
จะวางยังไม่ได้เจาะเลย
เจาะอะไรเจาะวาล์วน้ำ
น่าจะเป็นเจาะ
ถ้าไปเจาะแล้วมันก็จะลดอีกเหรอ
น่าจะลดถ้าไม่ลดจะผิดปกติ
อืม ถึงสี่แยกแล้วจานโอขับดีๆดิอย่ารองเท้าค่อยหายได้เจ้า เท้าค่อยหายเปล่า
กระจกมันเหมือนมันจะหักจริงๆนะ
นี่
ครับ
มันมันมันสั้น
มันเล่นตัวได้
ให้มันเล่นตัวได้
เกียร์สองเลย
อู้ ขาลายด้วย รถรถฝั่งนี้รถฝั่งนี้รถ ฝั่งนี้รถ
วัดกันเลยไหม
ฮะอย่าฟังผมดิ อู้ ดันขึ้นหมอแล้ว อู้ห่อนยาวด้วยเดนน
อ๋อเอา
เกือบสุดเกียร์เนาะ
อ่าปล่อยพวกหอน
เออ
เฮ้ยยังไม่หมดนะนี่
นู่นเหรอ ยังไม่หมดอ่ะ
มีเบาๆอีก
มันเท่าไหร่ประมาณรอบเครื่องพันสองได้ไหม
ปกตินะเราเครื่องเท่าเดิมนะ
จานหูง่วงนอนแล้ว
ถ้าได้กินกาแฟเอ็กดัมซิ่งนี่จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย
เฮ้ยผมได้เอาตังค์มาไหมวะ ผมได้เอาตังค์เข้ามาเออมามามา
โอเบส
กินก็ได้ซื้อเลี้ยงก็ได้ผมไม่ใช่ปัญหาเรื่องนี้ ขอให้มีตังค์
แต่เมื่อวานไม่ได้กินนี่ของใครวะมีของใครบ้างครับเมื่อวาน
ของไอ้แซมก็ของพี่มีเปล่า
เออไม่ได้กินเลยเมื่อวานไม่ได้
เอาไว้หน้ารถเสียบอยดิ
ดูป่ะ
ใช่ไหมใช่ดิเป็นเสียบอยโพสต์รูปลง เฟซอยู่
ตกไหมวะ
ฮะ
ไม่น่าโดนหรอก
อืม อ่ะ
ก็ไปทางโน้นเลย
นี่ไม่แน่แล้ว โอ้ที่เทเทยากไหมนี่
ยากเลยพี่
เหรอ
รถไม่แรงไปไม่ถึงหรอก
เย่ พึบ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 เนี่ยที่เท
ชอบเสียงมันทำพี่ๆเนี้ย
เออ เนี่ยเขาสีกตัวตรงนี้ครับถึงไหม
ถึงไหม
รถเดียวมาฝั่งนี้ครับ
ว่าถึงอยู่ เออเออ เออเรียบร้อย
เนี่ยก็มาถึงที่เทแล้ว แล้วก็เพิ่งมาที่เทครั้งแรกครับ
ทางปิดทางเข้ามาแล้วเหรอ
ใครบังอาจมาปิดทางเข้า
ไข่บังอาจ เนี่ยมาถึงที่เทแล้วครับ มาเกียร์นึง รถแรงครับสองสองห้า เย้ โอ้ อู้ อู้
ไหว <laughs> จอดเด็ดอีกแล้วเลย
ฮะ
เดินทางอ่ะ ไม่รอดแน่นอนเลย
รอดไหม
รอดไหม เฮ้ยรอดรอดรอด
ผู้รอดอ่ะ
เออจะเอาอย่างนี้
เออ
ไม่ค่อยได้เหยียบแต่แต่เฉย
แต่แต่ใช่ไหมนี่แต่แต่ ปิ้วปิ้ว อู้ไปได้เสื้อ
ไหนวะ โอ้สักปุ่มมาเยอะแยะไปหมด เราไปยกเองดีกว่า
อืม
มา
เอาไป ไปดูจานโอครับ มันถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่เรียกว่าลาดลาดเลยเด้อ ลาด
เป็นไงจานโอความรู้สึกขับรถน้องมาขาว
แรงแรง
แรงไหม
แรง
แรงแรงแรง
เดี๋ยวมีตังก็จัดเทอร์โบทีเทอร์โบเทอร์โบสามลูก
บาด อ่าครับก็มาถึงที่เทเรียบร้อยครับน้องมาขาวครับขับโดยจานโอครับ นี่ครับก็เทตรงนี้เลย เก็บงานครับจานโอครับ เทราด เอา โอ้โห งานนี้ครับ นนไม่ลง โหครับโอ้โหเกือบติดไปแล้ว อืมเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ตามมาด้วยหมอตาลครับนุ่นมาแล้ว คันเร่งเบาไหมจานโอ เบามากเลยไหม หอนแบบจัดๆอ่ะ หอนจัดอ่ะ มาขาว ตามมาด้วยหมอตาลครับพลัง อ่า สองสี่ศูนย์ มาอยู่ที่เทครับกับที่เทนี่ เนิดเนิด อู้ อู้แรงแรงอู้หูเอาไม่อยู่อ่ะ โอ้โห เอาหมอตาลไม่อยู่ครับ
นี่ของนี้แกยกเก็บงานแล้วนะ เออแล้วไม่โตก็จะโตเนี่ย แล้วดินเป็นแบบนี้ด้วยโอ้
นี่ครับเกือบอยู่ครับตรงนี้
เดี๋ยวถ้ารู้เต็มเดี๋ยวค่อยกลับมาดันกันเดี๋ยวได้มันยังดันง่ายอยู่
อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ